สิบอาชีพสุดปังสายวิศวโยธามีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูครับว่าถ้าเราจะเรียนวิศวโยธาเนี่ยเราเรียนที่ไหนดีคำตอบก็คือจุฬาคนจบวิศวโยธาจุฬาเนี่ยมันมีมหาเศรษฐีที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยครับเช่นสารัตเจ้าของ Gulf Energy นะครับคนนี้จบวิศวโยธาถ้าน้องเนี่ยไม่รู้จักเจ้าสัว Gulf Energy เนี่ยที่ตีกอล์ฟกับทักษิณเนี่ยมันแปลว่าน้องเนี่ยไม่สนใจหาอะไรเลยครับและคนที่สองเนี่ยที่ดังชื่อคุณอนันต์อัศวโภคินนะครับเขาจบวิศวโยธาจุฬาแล้วเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Land and House นะครับส่วนคนที่สามเนี่ยคือคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์นะครับเจ้าของพฤกษาโฮลดิ้งคนนี้ก็วิศวโยธานะครับเรื่องมหาลัยอื่นเนี่ยไม่มีคนรวยเท่านี้ครับฉะนั้นเรียนวิศวโยธาเนี่ยต้องจุฬานะครับเพราะมันมีหลักฐานว่าคนเนี่ยประสบความสำเร็จเยอะญาติผู้ใหญ่พี่เนี่ยจบวิศวโยธาจากจุฬาเนี่ยสองคนครับคนหนึ่งสร้างบ้านขายเนี่ยรวยเป็นร้อยล้านเลยคนไปเป็นลูกจ้างเขาก็เงินเดือนเป็นแสนละทีนี้เนี่ยวิศวโยธาถ้าเราเข้าไปเรียนเนี่ยเขาสอนอะไรมั่งตอนปีหนึ่งเนี่ยเขาสอนเขียนแบบครับ เขียนแบบคืออะไรคือใช้โปรแกรม AutoCAD เนี่ย เออร่างโครงสร้างตึกอย่างเงี้ยเออว่าเราจะออกแบบตึกยังไงครับ เออหรือเรียนพวกวิชาแคลคูลัส วิชาแคลคูลัสเนี่ยถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยจะโดนครับเพราะวิศวโยธาต้องเรียนแคลคูลัสสามตัวนะครับ แต่ถ้าน้องเก่งแคลคูลัสเหมือนน้องบีมเนี่ยก็โชคดีไป เออแล้วก็มีวิชาเคมีกับฟิสิกส์ด้วย สวัสดีครับน้องนัท เคมีเนี่ยเรียนอะไรเออคณะวิศวโยธา ก็เรียนว่าเออของแข็งของเหลวก๊าซคืออะไรครับ <laughs> มันเป็นพื้นฐานเหมือนตอนสายวิทย์คณิตม.ปลายเลยครับ เออพวกสารเคมีทั้งหลาย แล้วก็พวกฟิสิกส์เบื้องต้นเออ action เท่ากับ reaction ครับ เออทีนี้เนี่ยพอไปเทอมสองใช่ไหม เออก็จะมีวิชาที่เขียนโปรแกรมด้วยครับ วิศวโยธาต้องเขียนโปรแกรมด้วยนะครับอ่า <laughs> น้องสรวิทย์บอกว่าเรียนภาษา C ด้วยใช่ ปีหนึ่งเทอมสองเขียนภาษา C ครับใช่ กลศาสตร์ เอ่อพอขึ้นปีสองเนี่ยใช่ไหมมันก็จะมีวิชากลศาสตร์อย่างที่น้องบอกนี่แหละ แล้วก็วิชาสถิติ ซึ่งวิชาสถิติเนี่ยเป็นที่ครหาครับว่า เออคนจบวิศวโยธาเนี่ยจะเรียนวิชาสถิติไปทำหาอะไร <laughs> เออเพราะเวลาทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ครับ เออมีเหรอวะไอ้ห่า มันเป็นวิหนึ่งในวิชาที่ดูเหมือนจะเกินความจำเป็นของวิศวโยธาครับ เออแล้วน้องต้องเรียนพวกวัสดุเออวิชาวัสดุด้วยครับเพราะน้องต้องรู้ว่า ส่วนประกอบของวัสดุก่อสร้างมีอะไรบ้างครับอิฐหินปูนทรายนะครับ โดยเฉพาะวิชากลศาสตร์วัสดุครับ เออพวกแรงเค้นแรงกระทำแรงเครียดความเครียดความเค้นครับ เออเสากับคานอะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็จะมีวิชาพวกเอ่อสำรวจครับเหมือนเป็นนายช่างรังวัดที่ดินเงี้ย สำรวจแล้วก็ดูว่าจะสร้างสิ่งปลูกสร้างยังไง รวมถึงวิชาชลศาสตร์นะครับที่บริหารจัดการน้ำครับ เอ่อทีนี้เนี่ยเทอมที่ห้าเนี่ยก็จะเรียนพวก เอ่อการวิเคราะห์โครงสร้างครับ เออเช่นเราจะสร้างตึกเนี่ยเราจะสร้างแบบไหนดีเออ เออใช้คอนกรีตหรือว่าเหล็กดี <coughs> เออแล้วมันก็จะมีพวก <laughs> เออหลักอุทกวิทยาครับเออว่าเวลามีน้ำท่วมอ่ะ เออหรือการจะปล่อยน้ำจากเขื่อนเนี่ยทำยังไงครับ บริหารจัดการน้ำทั้งหลายปัตตภีกลศาสตร์ เออเราจะสร้างบ้านเนี่ยในแนว ที่เป็นแนวแผ่นดินไหวยังไงครับ เออถ้าจำเป็นต้องสร้างจริงๆอ่ะ สวัสดีครับน้องเนิร์ด แล้วมันก็จะมีพวกวิชาวิศวกรรมการทางนะครับเช่นสร้างถนนพระรามสองเนี่ย เออหรือไป เราไปคุมผู้รับเหมาในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเราจะทำไงครับ เออเราจะบริหารจัดการยังไงมีหมดเลยครับวิชาพวกนี้ เออหรือพวกการออกแบบเหล็กและไม้เออวัสดุก่อสร้างต่างๆหรือประมาณต้นทุนเออในการก่อสร้างทำยังไงครับ เออแล้วมันมีวิชาเลือกที่เป็นเรียนวิชาภาษาต่างประเทศด้วยครับเรียนภาษาจีนก็ได้ครับ เออแล้วตอนเทอมสุดท้ายเนี่ยมันจะมีโครงงานครับของวิศวโยธาเออแล้วไปฝึกงานครับ แล้วมีวิชาแนะแนวด้วยว่าคนจบวิศวโยธาเนี่ย เออทำอาชีพอะไรได้บ้างครับ <laughs> อีจุฬา <laughs> เออน้องบีมลองพูดคนที่จบวิศวโยธามกรุงเทพสิ เออมีใครรวยและดังมั่งเออพี่นึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกแม้แต่คนเดียวครับ <laughs> ไม่มีเลยครับ <laughs> เออเราจะคุยอะไรต่อวะเนี่ย <laughs> เออทีนี้เนี่ย มันมีอาชีพเออสิบอาชีพที่นิยมครับ เออที่คนนิยมทำกัน อาชีพแรกเนี่ยชื่อวิศวกรโครงสร้างครับ เออถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยให้ไปดูซีรีส์เออของอเมริกาครับที่ชื่อ Prison Break นะครับ เอ่อซีรีส์ Prison Break เนี่ยตัวเอกเนี่ยชื่อไมเคิลสกอฟิลด์ครับ เขาเนี่ยมีอาชีพเป็นวิศวกรโครงสร้างครับแล้วเขาไปออกแบบ คุกครับหรือเรือนจำนะครับ ทีนี้เนี่ยพี่ชายของเขาเนี่ยไปทำหาอะไรมาไม่รู้ครับเสือกไปติดคุกในเรือนจำที่เขาออกแบบครับ ทีนี้ไอ้ไมเคิลสกอฟิลด์เนี่ย เออมันก็คิดครับกูจะช่วยพี่ชายกูออกมาจากคุกได้ไงครับ เพราะพี่ชายมันเนี่ยโดนคดีเนี่ยติดคุกเป็นสิบปีเลยครับ ถ้าอยู่เนี่ยมันก็จะติดคุกตลอดชีวิตครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ไมเคิลสกอฟิลด์เนี่ยมันก็ไปหาเรื่องเออไปก่อคดีครับ ทำให้ตัวเองเนี่ยไปติดคุกที่เดียวกับพี่ชายมันครับ แล้วก็หาทางช่วยพี่ชายมันออกมาจากคุกครับน้อง ซึ่งใครเนี่ยที่จบวิศวโยธาเนี่ยแล้วไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับถือว่าพลาดครับ เอ่อซึ่งวิศวกรโครงสร้างเนี่ยเขาจะรู้โครงสร้างเรือนจำพอดีครับ เอ่อเสาและคานครับวัสดุทุกจุดเลยครับท่อระบายน้ำจะหนีทางไหนครับ เอ่อน้องก็ต้องลุ้นว่าไอ้ไมเคิลเนี่ยมันจะช่วยพี่ชายมันออกมาจากคุกนี่สำเร็จหรือเปล่าครับ สนุกมากครับวิศวกรโครงสร้าง โครงสร้างเนี่ยไม่ใช่แค่โครงโครงสร้างอาคารนะครับ เอ่อมีทั้งสะพานเอ่อตึก ได้หมดเลยครับ อาคารตึกคอนโด บ้าน เอ่ออาชีพที่สองเนี่ยชื่อวิศวกรฐานรากครับหรือธรณีเทคนิคเออ อาชีพนี้ทำอะไรมั่งก็วิศวะวิเคราะห์คุณสมบัติดินหรือหินครับ เออเนื่องจากว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันถูกวางบนบนดินครับ <laughs> ให้น้องนึกภาพว่าถ้าน้องเนี่ยเออตึกตัวตึกเนี่ยแข็งแรงเนี่ยแต่เอาวะเอาตึกเนี่ยไปวางบนทรายที่ทะเลเนี่ย เออน้องคิดว่าตึกจะเป็นไงครับน้องบีม เออตึกนี่จะโดนทรายดูดหรือเอียงไหมครับ แน่นอนครับเพราะทรายเนี่ยมันไม่แน่นเหมือนดินนะครับ เออฉะนั้นน้องเนี่ยต้องเข้าใจว่าดินกับหินเนี่ยเออมันหนาแน่นไม่เหมือนกันครับหรือดินเหนียวเออหรือดินแห้งเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ ก่อนที่น้องเนี่ยจะปลูกสร้างตึกลงไปบนดินหรือหินอันนี้ ซึ่งวิศวกรฐานรากเนี่ยก็ต้องออกแบบฐานครับ เอ่อของทั้งอาคารแล้วก็เขื่อนด้วยครับ เออสมมุติแผ่นดินไหวเนี่ยเออแล้วดินเนี่ยมันทรุดลงไปเนี่ยเออน้องจะทำไงครับ น้องต้องตอกเสาเข็มลงไปลึกแค่ไหนครับ ถัดมาคืออาชีพวิศวกรถนนและสะพานครับเออเหมือนถนนพระรามสองเนี่ย เอ่อที่มีฉายาว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรครับ เพราะสร้างมาเกือบแปดสิบปีแล้วก็ยังไม่เสร็จครับ <laughs> เออแล้วมันก็มีพิธีกรรายการเนี่ยก็ชอบไปแซะครับ เอ่ออีกหน่อยเนี่ยเขาจะถือไม้เท้าเนี่ยไปแซะถนนพระรามสองครับ เอ่อว่าสร้างเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่เสร็จนะครับ อ่าซึ่งวิศวกรถนนและสะพานเนี่ยก็ต้องออกแบบโครงสร้างเอ่อพื้นฐานด้านด้านคมนาคมด้วยครับ ทั้งถนนทางด่วนแล้วก็พวกระบบรางครับ ระบบรางเนี่ยรวมถึงรถไฟรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รถไฟความเร็วสูงพวกนี้ด้วยครับ ซึ่งวิศวกรถนนและสะพานเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องการจราจรนะครับ ว่าเราเนี่ยจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B เนี่ย เอออันไหนเร็วกว่าจะใช้วิธีไหนครับ เอ่อถ้าเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยมีไฟแดงเนี่ยแล้วติดไฟแดงนานสิบห้านาทีเนี่ย เราอาจจะเลือกเส้นทางที่สองที่ไม่มีไฟแดงนะครับแต่ระยะทางเนี่ย เออไกลกว่าเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยสองเท่าครับ ซึ่งวิศวกรถนนและสะพานต้องเข้าใจเรื่องการจัดการจราจรพวกนี้นะครับ เออเขาต้องฉลาดพอครับมี scenario ในหัวครับ ในการวางผังเมืองพวกนี้หรือผังการจราจร เออแล้วก็อาชีพถัดไปคือ <laughs> ผมจะไม่คุย <laughs> อันดับห้าลงไป <laughs> น้องบีมเนี่ยแบ่งชนชั้นเลยครับ สวัสดีครับน้องหลี ต่อไปคือวิศวกรเออที่บริหารโครงการโครงการก่อสร้างครับ หรือวิศวกรที่ไปคุมผู้รับเหมาเนี่ยที่หน้าไซต์งานครับ เออก่อนที่อธิบายเนี่ย <laughs> เรา เราต้องเข้าใจครับว่าเวลาเราเนี่ยเออจะสร้างหมู่บ้านเนี่ยในโครงการอสังหาเนี่ย เออมันมีอาชีพอะไรบ้างครับในโครงการพวกนี้ครับ เออ คนแรกเนี่ยคือเจ้าของโครงการนะครับหรือ owner ครับ สมมติน้องเนี่ยจะสร้างหมู่บ้านเออสร้างหมู่บ้านขายใช่ปะ เจ้าของโครงการเนี่ยก็จะไปจ้างเออสถาปนิกสิมาออกแบบอ่ะ เออว่าหน้าตาหมู่บ้านเนี่ยจะเออมี <laughs> สไตล์แบบไหนครับ เออเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปหรือเปล่าครับหรือเสาโรมันอะไรเงี้ย เออแล้วเขาก็จะเขียนแบบบนกระดาษครับให้เจ้าของโครงการดูว่าพอใจไหมถ้าเจ้าของโครงการพอใจเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปจ้าง เอ่อวิศวกรโครงสร้างครับหรือ structural designer วิศวกรโครงสร้างเนี่ยก็จะออกแบบโครงสร้างของหมู่บ้านครับ เอ่อว่าจะใช้เหล็กเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ่อใช้โครงสร้างด้วยเหล็กเอ่อหรืออะไรครับน้อง แล้วก็ <coughs> เขาก็จะทำหน้าที่ เอ่อคำนวณต้นทุนด้วยครับ <laughs> ถัดไปเนี่ยพอออกแบบโครงสร้างเสร็จเขาจะจ้างผู้รับเหมามาครับ ผู้รับเหมาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ดูว่าเออประเมินว่าเราจะสร้าง หมู่บ้านเนี้ยเสร็จเออภายในกี่เดือนหรือกี่ปีครับ แล้วมันก็จะมี <laughs> อาชีพที่เป็นวิศวกรเนี่ยในในในไซต์ก่อสร้างนะครับ เอ่อที่ไปควบคุมการงานก่อสร้างของผู้รับเหมาอีกทีครับ ซึ่งตำแหน่งงานเนี่ยรับเยอะมากครับ เนาะเดี๋ยวต้องจับปูใส่กระด้งครับ ส่วนอีกอาชีพเนี่ยคือวิศวกรที่คำนวณต้นทุนนะครับ คือประเมินราคาก่อสร้างครับ เช่นใช้อิฐหินปูนทรายได้เท่าไหร่ครับ ต้นทุนแต่ละอันเท่าไหร่ครับ รวมมาแล้วเนี่ยกี่ล้านครับ เอ่อ เพื่อประเมินราคาขายบ้านอีกทีครับ ถ้าเราไม่รู้ต้นทุนเนี่ยเราจะตั้งราคาขายบ้านได้ยังไงจริงไหมครับ รวมถึงดูพวก cost control ด้วยเอออีกตำแหน่งคือเลือกวัสดุครับ เราใช้วัสดุประหยัดเออแล้วบ้านพังไวหรือว่า <laughs> จะใช้วัสดุพรีเมียมเออแล้วบ้านอายุการใช้งานนานครับ บ้านเนี่ยมันก็มีเกรดของมันนะครับ เกรดปานกลางเกรดห่วยเกรดพรีเมียมครับ ซึ่งมันก็จะมีงบประมาณเนี่ยในการเลือกวัสดุของแต่ละโครงการอสังหาพวกนี้ครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกอาชีพครับเออเป็นอาชีพ consult ครับ หรือที่ปรึกษาการก่อสร้างครับ consult เนี่ยก็จะมาดูงานก่อสร้างทั้งหมดครับเออว่าเป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือเปล่าครับ คือตรวจสอบคุณภาพนะครับ หรือ คิว ซี ครับ เออมีตรงไหนต้องแก้งานหรือเปล่าครับ consult เนี่ยมีสิทธิ์ reject งานนะครับ ถ้างานผู้รับเหมาทำออกมาห่วยอ่ะ เออแล้วมันก็จะมี site engineer เนี่ยที่มาดูคู่กับ consult ด้วยครับ ที่จะดูเรื่องคุณภาพการก่อสร้างทั้งหลาย เออนี่คือทั้งหมดครับ <laughs> โครงสร้างคอนโดที่พี่อยู่ห่วยครับ <laughs> Now simulate เออนี่แหละ คือส่วนที่เป็น หน้างานก่อสร้าง ทีนี้เนี่ยมันวิศวะโยธาเนี่ยมันมีสายย่อยแยกย่อยออกไปอีกครับ เช่นวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ หลายคนไม่รู้ครับ เอ่อจบวิศวะสิ่งแวดล้อมแล้วไปทำอะไรครับ ก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดจากการก่อสร้างครับ เช่นการควบคุมฝุ่นละออง <laughs> เศษฝุ่น เออน้องจะเห็นว่าเออเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมี ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วรัฐบาลก็ไปบอกให้ให้ไซต์ก่อสร้างเนี่ย เออควบคุมฝุ่นครับ น้องเนี่ยอาจจะเอาผ้าใบเนี่ยล้อมรอบไซต์ก่อสร้างครับ เออไม่ให้ฝุ่นมันกระจายออกไปครับ เออซึ่งวิศวะสิ่งแวดล้อมก็ต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วยครับ หรือควบคุมสารเคมีเนี่ย เออที่ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำที่ประชาชนอาศัยอยู่ข้างๆโรงงานงี้ครับ หรือทำเรื่องบำบัดน้ำเสียครับ เออนี่คืองานของวิศวะสิ่งแวดล้อม เรื่องความยั่งยืนครับ หรือ อี เอส จี เอ่อต่อไปก็คือวิศวะก่อสร้างและการจัดการเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่บอกอะ <laughs> เออคือวิศวกรที่วางแผนการทำงานเออเตรียมระบบสร้างตึกอะไรอย่างเงี้ยประเมินราคาก่อสร้างคำนวณทุกอย่างทำงาน เอ่อสร้างกี่เดือนเสร็จ ต้องรู้เรื่องการอ่านแบบครับแบบแพลนหรือพิมพ์เขียว ซึ่งพิมพ์เขียวเนี่ยมันก็จะมีระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับระบบสุขาภิบาลระบบประปาอะไรพวกนี้บำบัดน้ำเสีย เอ่อในตัวตึกอ่ะ วิศวะก่อสร้างและการจัดการเนี่ยก็จะมาดูแลพวกนี้ครับ เอ่อถัดไปเป็นวิศวกรรมทรัพยากรน้ำครับ <laughs> เอ่อหลายคนเนี่ยที่เกิดไม่ทันปีสองห้าห้าสี่เนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ย เอ่อมีเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ครับ มันมีด็อกเตอร์คนหนึ่งครับชื่อด็อกเตอร์เสรีศุภราทิตนะครับ เออเขาเป็นมือหนึ่งด้านการจัดการน้ำในประเทศไทยครับ รายการเนี่ยก็จะไปสัมภาษณ์เขาครับว่าวันนี้เออฝนตกเหนือเขื่อนหรือเปล่าครับ เออหรือประตูระบายน้ำเนี่ยแตกไปกี่อันแล้วครับเออกรุงเทพจะน้ำท่วมหรือเปล่าครับ เออคือน้องเนี่ยต้องระบายน้ำในเขื่อนได้ออกมานะครับเออไม่ให้มันมากเกินไปครับ หรือเก็บน้ำในเขื่อนเอาไว้เนี่ยใช้ตอนที่มันแล้งครับเออชาวบ้านจะได้มีน้ำเนี่ยไปเพาะปลูกครับ เออวิศวะธรณี <coughs> วิศวะวิศวะธรณีก็พูดไปแล้วมาดูว่าใช้ดินยังไงประเมินความแข็งของดินวัตถุใต้ดิน เอออันสุดท้ายคือวิศวะสำรวจครับ <laughs> เออไปรังวัดที่ดินเพื่อการชลประทานแล้วก็ดูพวก จี พี เอส เออดูว่า <laughs> พิกัดตรงนี้เหมาะไหมกับการปลูกสร้างครับ ทำแผนที่จากภาพถ่ายทางอากาศ เออและนี่คือทั้งหมดครับของ